สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ WB 36 garage นะครับ พามาชมรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราเพิ่งรับเข้ามาไม่นานนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยตัวยอดนิยมเลยครับ รถรุ่นนี้ครับเป็น C Class นะครับปี 2013 นะครับ เป็นตัว Facelift แล้ว หรือว่าเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสังเกตได้จากไฟหน้านะครับ จะแตกต่างจากตัวก่อน change นะครับ เป็น C200 CGI นะครับ แต่ว่าคันนี้มาในแบบฉบับ AMG Look นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า AMG Look คืออะไรนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED แบบนี้นะครับ กันชนหน้าเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนิดนึงครับ ล้อเนี่ยลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบ AMG มา เป็นล้อแท้ 4 วงนะครับ พร้อมกับยางปี 2024 นะครับ วิ่งยังไม่ถึง 1,000 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็รถสวยเนี่ยดูยังไงครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาก็อย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะส่องมาเลยครับ ใกล้ๆเลยครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับ ฝากระโปรงทุกตัวเลยครับ ไม่มีขยับนะครับ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ประวัติรถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกสั้น ๆเลย เป็นรถสองมือนะครับ แต่ว่าเป็นการส่งต่อมานะครับ เพื่อนคุณพ่อใช้อยู่ ลูกชายอยากได้ ลูกชายก็ไปคุยกับพ่อให้พ่อจีบมาให้นะครับ มาเป็นมือที่2นะครับ เพราะฉะนั้นประวัติเรื่องเข้าศูนย์ประวัติดีมากนะครับ แล้วก็หลังๆมาลูกค้าเข้าอู่ แต่ก็จะเป็นอู่ที่รู้จักกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องประวัติสบายใจได้ ก็ห้องเครื่องเนี่ยเราได้มาเราแค่ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องM271 เป็น Evo แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความทนความแข็งแรงจะเหนียวกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 7 สปีดเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ที่สำคัญนะครับ เรามีการวัดค่าสีเรียบร้อยแล้วทั้งคันนะครับ ขึ้น100กว่าทั้งหมดนะครับ อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนิดหน่อยครับ แต่ถือว่าสภาพโดยรวมกับปี 2013 สภาพรถแบบนี้นะครับ กล้าท้าชนในตลาดเลยครับ ว่าหาไม่ง่าย ก็ล้อหลังก็เป็น AMG นะครับ ทั้งหมดนะครับ ดูด้านท้ายครับ ไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวก่อนเฟสนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับว่าท้ายเดิมไหมครับ พวกตะเข็บต่างๆพวกนี้ครับ รอยอาร์คต่างๆ เดิมอยู่ครบครับ ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือบอกเลยว่ารถนี้แม่งสวยจริงๆ ถ้าใครหาอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญบำรุงรักษาถึงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ คือได้มาเนี่ยเราแทบไม่ทำอะไรเลยครับ มาแบบนี้เลยนะครับ อาจจะมีการฟอกเก็บงานฟอกเบาะนิดหน่อยครับ รอยตัวหนังสือทุกอย่างเนี่ยครับอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีการลอก นะครับตามนี้เลยที่สำคัญเลยครับเดี๋ยวนะให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 135,872 กิโลนะครับ ก็เลขไมล์เป็นไมล์แท้ 100% สภาพนะเราส่องไปรอบๆนะครับผ้าหลังคาตึงเปี้ยนะครับ ต้องเรียนนี้ครับผ้าหลังคาเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแล้วเพราะว่าต้องยอมรับว่ารถมันเก่าเนาะมันมีการห้อยเราก็ไปทำจัดเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สภาพเกจต่างๆนะครับทุกงานทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพาไปทดลองขับนะครับไปดูว่าสภาพช่วงล่างเป็นยังไงการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับมีเสียงอะไรเข้าไหมนะครับอย่างที่บอกครับเราได้มาเนี่ยเวลาเต็นท์เราเลือกรถอะครับเราจะเลือกรถที่ตัวสภาพก่อนครับรถจะต้องไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้น แต่รถคันนี้มันยอดเยี่ยมตรงที่ว่ามันได้มาในสภาพที่สีเนี่ยบางมากทั้งคันแล้วน็อตเดิมไม่มีขยับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปอะครับว่าเมื่อเราซื้อมา ในรูปแบบที่ตัวถังสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยไอ้ตรงเครื่องเกียร์หรือส่วนต่างๆเนี่ยเรามาเข้าเช็คที่อู่ที่เราไว้วางใจนะครับ ก็คือเบนซ์บางพูเนี่ยให้เขาตรวจสอบทุกอย่าง ครับอะไรที่มันไม่ดีแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ คือเดิมเนี่ยต้นทุนเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับก็คือได้ยางใหม่4เส้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาตอนเดือน8ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกนานนะครับที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องต้องบอกอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เบนซ์มาก่อนเนี่ย เบนซ์เนี่ยจะเช็คระยะอยู่ที่ 10,000 กิโลหรือ 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขับไม่ถึง 1 ปีเนี่ย ปีหน้าก็เจอกันเดือน 8 เลยครับค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งเราเจอในเรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนท่อมาซึ่งท่อเดิมเนี่ยลูกค้าอยากให้มันโล่งขึ้นลูกค้าก็เลยไปเปลี่ยนท่อมาเรียบร้อย อันนี้พอเปลี่ยนท่อมาเสร็จเนี่ยอาจจะมีค่า fault code ในเรื่องของการ catalytic ที่มันออกไปเนี่ยคือทางเราก็เลยแก้ไขนะครับจูนโปรแกรมให้เข้ากับท่อใหม่ แรงดันต่างๆให้มันเหมาะสมกับตัวเครื่องยนต์หรือการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมขึ้นนะครับที่สัมผัสได้นะครับตอนนี้รถวิ่งดีขึ้น โดยปกติ 204 เนี่ยถ้าคนเคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเป็นรถที่เร่งดีอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ก็จะมีความเร่งดีกว่าปกติอีกกินน้ำมันเนี่ยก็แทบจะไม่เปลี่ยนเลยเช็คช่วงล่างนะครับเช็คระบบ fault ต่างๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะโอเค เริ่มขับกันนะครับก็ เสียงท่อเนี่ยที่ได้มาก็ไม่ได้เป็นเสียงดังอะไรมากมายนะครับก็จะมีขึ้นตามรอบนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ดังจนน่ารำคาญนะครับ ผมเสียงผมดังกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองมาเร่งดูนะครับ วิธีการทดสอบของรถเนี่ยครับมันจะไม่ยากมากเลยนะครับถ้าเร่งตามเท้าเนี่ยแล้วก็ตัว รอบมันขึ้นนะครับแล้วก็เกียร์เปลี่ยนแบบ smooth นะครับก็จบแล้ว ครับ นะครับเห็นปะเกียร์เปลี่ยน smooth มากครับไม่มีเสียงอะไรกระตุกเลย ครับไปที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ครับก็จะประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ก็คือ สมมติว่าเรามาเนี่ยก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับมาคุยเจรจากันตกลงกันก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ทดลองขับกันได้ ครับ เสียงต่างๆเสียงลมเข้าเนี่ยผมขับมา100 กว่าก็ไม่มีเลย นะครับ คือพูดไปเนี่ยเหมือนกับเอ้ยเวอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อยากจะให้มาเห็นตัวจริงครับถ้าหารถ W204 ดีๆสักคันนะครับขอเน้นย้ำคำว่าดีๆสักคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะครับช่วงล่างนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับคือมาพร้อมหมดเลยจริงๆครับเดี๋ยวผมเร่งดู เร่งไปถึง120ก็ยังดีอยู่ปกติเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีเข้าโหมดตัว manual นะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยก็ยังทำงานได้ปกติ ครับเห็นไหมครับรถเป็นเกียร์4เพิ่มเป็นเกียร์5เพิ่มเป็นเกียร์6นะครับ ได้ปกติครับทอนเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์ manual กึ่ง manual ใช้งานได้ปกติ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกันเนาะ อันนี้ตอนเราเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยรถมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวเรามา test กันดู เปลี่ยนเลนฟึบ ครับเข้าคมปกติครับต้องบอกงี้ครับว่าตัวช่วงล่างหรือตัวโช้คนะครับแล้วก็ลูกหมากต่างๆเนี่ยยังแน่นอยู่มากนะครับ แล้วก็โช้ค204เนี่ยถ้าคนไม่รู้นะครับคนไม่เคยเล่นเบนซ์เลยอยากจะให้รู้นิดนึงครับว่าเบนซ์เนี่ยข้อดีจุดเด่นของเขาเลยคือการเบรกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดภาวะฉุกเฉินเรามีการเบรกกระทันหันสิ่งหนึ่งก็คือ ตัวโช้คเนี่ยจะไปมีการส่วนช่วยมากในเรื่องของการเบรกนะครับเพราะว่ามันมีระบบเขาเรียกว่าระบบลูกลอย ที่จะไปปรับทำให้ความหนืดในกระบอก โช้คเนี่ยมีความหนืดขึ้นดังนั้นแล้วเมื่อเราเบรกเนี่ยจะสังเกตว่าน่าจะไม่ค่อยทิ่ม นะครับถ้าเทียบกับรถ ญี่ปุ่นนะครับถ้าเทียบกับรถที่ไม่ใช่โช้คแบบนี้อันนี้คือเป็นจุดแข็งของเขานะครับ ที่เราสัมผัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเรามีการเบรกเนี่ยมันจะช่วยลดความตกใจของผู้ขับขี่ได้ดีมากๆครับ เอาเป็นว่าถ้าดูแลยางให้ดีนะครับดูแลผ้าเบรกให้ถึงนะครับดูแลจานเบรกตาม สภาพของเขาเนี่ยครับรถก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวเจ้า เบนซ์ C200 คันนี้นะครับ เรากำลังจะโค้งแล้วครับ โค้งไปก็ไม่มีอะไรเนาะโค้งได้ปกติ ไปกันเลย ก็ อย่างที่บอกครับรถ1คันเนี่ยอยากให้มองที่ตัวถังเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยเราแก้ไขได้ไม่ยากครับสำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สมบูรณ์จริงเพราะว่าเช็คระยะ ทุกระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไรที่มันเสียเราก็เปลี่ยนได้ให้หมดครับ คือพอมันเป็นรถบ้านเราสบายใจเนาะเพราะว่ามือหนึ่งก็เป็นรถบ้านครับเป็นผู้ใหญ่ใช้ มือสองที่ส่งต่อกันมาก็เป็นจากการที่ลูกชายของเพื่อนพ่อเนี่ยไปจีบแล้วก็ได้รถคันนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้ ครับแล้วมาถึงเราเนี่ยเราก็ตรวจเรื่องของ สีการชนสภาพดีมากไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็เอาไปเข้าอู่ที่เรา สนิทอีกนะครับเพื่อที่จะเช็คระบบทุกอย่าง ก็พร้อมใช้งานมากๆครับกับรถเจ้า C200 CGI นะครับ AMG Look คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพแบบนี้หาไม่ค่อยได้แล้วในตลาด ราคารถสวยๆแบบนี้นะครับ ไมล์แท้ 135,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็เช็คระยะมาเรียบร้อยแล้วยางใหม่4เส้น นะครับล้อเป็นล้อ AMG นะครับท่อ เปลี่ยนมานะครับทำให้ performance ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไร้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสภาพสีเดิมจากโรงงานน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเราเสนอขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าสนใจรุ่นนี้ผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่า W204 ถ้าหาอยู่และสีดำด้วยนะครับสภาพแบบนี้ผมบอกเลยในตลาดหาไม่ง่ายนะครับราคาเราเนี่ยเหมาะสมด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจอยู่นะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ เข้ามาที่ WB 36 garage นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง inbox เข้ามาผ่าน Facebook นะครับ IG เราก็มีนะครับหรือผ่านเข้ามาใน YouTube ก็ได้นะครับเราทำไว้หมดนะครับก็วันนี้วินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า C200 CGI นะครับปี 2013 AMG Look นะครับบ๊ายบาย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So